สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับ ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ขอโทษทีครับ ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงนี้ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างเนาะ ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยโดนระวังโดนเอาหน้านะ จะมีคนมาตัดหน้าโดนเอาหน้าแย่งผลงานคุณไปนะครับ ช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะ แต่ว่าพูดจาดูดีนู่นนี่นั่นดูดีแต่จริงๆมาแย่งผลงานแย่งหน้าคุณไปนะแต่คุณก็ไม่เป็นไร คุณใครอยากได้หน้าก็ช่างไป ฉันไม่สนใจ ฉันมั่นใจว่าฉันมีฝีมือเดี๋ยว คนก็รู้เอง ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ใครมาตัดหน้าแย่งหน้าคุณไป สุดท้าย เขารู้ว่าไอเนี่ยเป็นฝีมือของคุณนะครับฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปแคร์เลยเนาะ คนที่อยากได้หน้าก็ช่างแม่งไปนะ สุดท้ายเขาคนทุกหลายๆคนจะรู้เองว่าเป็นคุณนะครับ ในช่วงนี้ ซึ่งคุณก็ฝึกละละชลาเริงละลานะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของการเงินล่ะ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ในส่วนของการเงินช่วงนี้ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะรายจ่ายค่อนข้างเยอะ รายจ่ายนู่นนี่ที่แต่จริงๆอ่ะมันจะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ หลายๆท่านมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เกิดขึ้น หลายๆคน มีพ่อแม่หรือคนใกล้ตัว หรือในหลายๆคนเนี่ย เขาเรียกอะไรได้ช่องทางการหาเงินนะ คุณนู้นคนนี้บอกช่องทางการหาเงินเพิ่มเติมเกิดขึ้น ซึ่งมันก็ เพียงพอไหม มันก็ค่อนข้างเพียงพอนะแต่คุณน่ะ ด้วยกิเลสของคุณ <laughs> ด้วยอะไรของคุณเนี่ย คือคุณจะ วางแผนไปเยอะเกิน พอคุณวางแผนไปเยอะเกินเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง ฉะนั้นก็ต้องลดอะไรสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นิดนึงนะครับ มันจะได้ ไม่เหนื่อยจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่2เนาะ24ถึง31กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนละกันการงานช่วงนี้คุณก็รู้สึกมีความสบายใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้ศัตรูใครคิดร้ายคู่แข่งก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณค่อนข้างมีความสบายใจแหละแต่คุณก็รู้สึก มีความวิตกกังวลในหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่ภายนอกในส่วนของเนื้องานถือว่าทำได้และทำได้ดีนะแต่คุณก็มีความวิตกเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคือช่วงนี้มีความคิดมากนะบอกอย่างนั้นเกิดขึ้นแม้ว่างานจะไปได้ดีด้วยซ้ำก็ระวังนิดนึงเนาะเพราะความคิดมากของคุณมากๆความกลัวความนู่นนี่นั่นมากๆเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างคุณไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรนะครับมัวแต่ยึกยักยึกยักเนี่ยระวังจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางลูกค้าตำหนิเอา แล้วก็ในส่วนของการเงินล่ะ24ถึง31กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการเงินถามว่ามีอยู่ไหมมีอยู่จ้าแต่เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เพราะคุณกลัวว่า โอ้อยากเก็บเงินไว้มากกว่าใช้ไปหมดแล้วทำยังไงล่ะนะช่วงนี้จะค่อนข้างอยากประหยัดเงินอยากเก็บเงินไม่อยากใช้อะไรเลยนะครับเพราะคุณกลัวนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่อยากพูดด้วยไม่อยากพูดให้ใครฟังด้วยว่ามีเงินถ้าบอกพูดไปเนี่ยต้องโดนหยิบยืมแน่ๆเลยฉะนั้นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างทำตัวรีบๆนิดนึงในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศี มังกรไว้แค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศี มังกร แป๊บนึงนะครับช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีมังกรพฤษภนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กรกฎาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคม โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะ เอาล่ะมาดูการ 16 ถึง 23 กรกฎาคมในส่วนของการงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีพฤษภช่วงนี้การงานค่อนข้างคาดหวังค่อนข้างรอคอยนะครับรอคอยโอกาสรอคอยคาดหวังบางท่านรอคอยงานใหม่ๆบางท่านรอคอยลูกค้าแต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังมีคุณยังโชคดีเพราะมีคนช่วยเหลือมีคนรอบข้างช่วยเหลือลูกค้าเก่าๆกลับมาหาบ้างนะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเป็นตามที่คุณต้องการเท่าไหร่เพราะคุณอยากให้มันไปได้ดีมากกว่านี้มันเพิ่งมันยังไปไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้ ในส่วนของการเงินล่ะ16ถึง23 กรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง การเงินรู้สึกว่าคุณค่อนข้างปลงอะไรหลายอย่างในค่อนข้างเยอะ อะไรไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งนะครับ คุณค่อนข้าง ใช้เงินอย่างรู้คุณค่าแล้วล่ะช่วงนี้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า รู้ว่าอะไรใช้ก่อนอะไรใช้หลังนะครับนะฉะนั้นค่อนข้างจัดการการเงินได้ถูกต้องในช่วงนี้นะครับ ถึงคืออาจจะไม่สามารถใช้จ่ายเอาไปจ่ายไปใช้จ่ายตามที่คาดคิดไว้ได้หมด แต่คุณจะใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวไปช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ24ถึง31 กรกฎาคมนะไปดูส่วนของการงานการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะของชาวพฤษภในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้ก็ค่อนข้างเบื่อ มีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ใครรับปากอะไรไว้ก็ไม่ค่อยเป็นตามนัดนะลูกค้าค่อนข้างหนีหายหรือเจ้านายลูกค้าใครรับปากไว้ค่อนข้างผิดนัดเยอะมากๆเลย คุณเลยมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะทุกคนนี้มีความเครียดความกลัวเกิดขึ้นมากๆเลยในส่วนของการงานนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ24ถึง31 กรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการเงินช่วงนี้ก็รู้สึกว่าใช้เงินค่อนข้างประหยัดมากๆ แล้วก็รู้แล้วว่าควรใช้อะไรไม่ใช้อะไร โชคดีคุณยังเรามองว่าคุณยังมีเงินอยู่ในมือ ฉะนั้นคุณเลยค่อนข้างยังไม่น่าวิตกกังวลเท่าเรื่องในส่วนของการงานนะครับ เพราะคุณยังมีเงินเก็บ มีเงินก้อน มีเงินอะไรอยู่ณจุดนี้ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานการเงินของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศี กันย์นะครับ มาดูกันเนาะช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศี กันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกในคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานค่อนข้างมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย แต่ชาวกันก็พยายาม ทำพยายามเคลียร์ให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายได้ และช่วงนี้จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการ แนะนำนะครับ ซึ่งมันทำให้ ชาวกันสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีแต่ช่วงนี้ชาวกันจะพยายามเสนอไอเดียตัวเองเสนอความคิดตัวเองแต่ถ้าเกิดถ้าเป็นไอเดียของตัวเองเนี่ยเสนออะไรไปจะโดนปัดตกหมดเนาะอันนี้บอกไปก่อน ไม่ว่าจะเสนอกับทางเจ้านายลูกค้าเนี่ยจะโดนปัดตก แต่ช่วงนี้ถ้าฟังคำแนะนำจากใครมันจะเอาสิ่งคำแนะนำนี้ไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 16 ถึง 23 กรกฎาคม ช่วงนี้การเงินถือว่ามีอยู่ไหมมันมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะจังเลยค่านู่นค่านี่คนอื่นก็มาเบียดเบียนนู่นนี่นั่นอีกคนค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยไหมแต่เหนื่อยแต่ก็ยังหาเงินได้ยังมีช่องทางหาเงินยังมีวิธีรอดมากกว่าคนอื่นแต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้หาเงินยากนะครับค่อนข้างยากมากกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงที่2เนาะ24ถึง31 กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยเป็นตามที่คาดคิดเท่าไหร่นะครับ นะระวังเรื่องคำพูดนิดนึงคำพูดของคุณมันจะทำให้คนรอบๆตัวเนี่ยค่อนข้างเสียความรู้สึกฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดถ้าคุณพูดจาไม่ดีหรือพูดจาค่อนข้างดูเชื่อเฉือนไปเนี่ยคนที่เคยช่วยเหลือคุณเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณนะเขาจะไปช่วยเหลือคนอื่นแทนฉะนั้นก็ระวังนิดนึงเนาะคำพูดของคุณจะนำภัยมาให้ในส่วนนี้ในเรื่องการงานไม่ว่าจะพูดกับเจ้านายพูดกับลูกค้าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะกับคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยต้องระวังมากๆเลย นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ความมั่นใจของคุณเนี่ยมันจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเองระวังนิดนึง แล้วก็ในส่วนของการเงินล่ะ24-31 กรกฎาคมการเงินมีอยู่ไหมถือว่ามีอยู่นะครับแล้วก็มีช่องทางหาเงินได้ค่อนข้างเพิ่มเติมการเงินยังค่อนข้างหาเก็บหากินได้เนาะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ระวังเรื่องการโดนเบียดเบียนแล้วกันเนาะแต่คุณก็เบื่อภาระเบื่อการโดนเบียดเบียนเบื่อการคนมาวุ่นวายนะมันยังมีอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันไปแค่นี้นะครับชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า